สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนาการประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ MINT เพิ่มทุน 1,037 ล้านหุ้น เสนอขาย RO รองรับการใช้สิทธิ MINT Warrant 7 MINT Warrant 6 ออกหุ้นกู้ 25,000 ล้านบาทนายไบอัน เจมส์ เดลานี ประธานเจ้าหน้าที่การเงินบริษัทไมเนอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชนหรือ MINT เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 มีมติให้นำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น เพื่อพิจารณาอนุมัติการเพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัทจำนวน 1,037,955,941 บาท จาก 4,849,866,000 บาท เป็น 5,887,815,947 บาท โดยการออกหุ้นสามัญใหม่จำนวนไม่เกิน 1,037,955,941 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท เพื่อเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทตามสัดส่วนการถือหุ้น จำนวนหุ้นที่จัดสรร 776,124,785 หุ้น ในอัตราไม่ต่ำกว่า 6.45 หุ้นสามัญเดิมต่อ 1 หุ้นสามัญที่เพิ่มออกใหม่ นอกจากนี้หุ้นที่เพิ่มทุนจำนวน 313,831,156 หุ้น ใช้รองรับ MINT Warrant 7 จากที่ได้รับอนุมัติให้นำเสนอต่อที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น เพื่อพิจารณาอนุมัติการออกใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท ครั้งที่ 7 หรือ MINT Warrant 7 หน่วยจำนวนไม่เกิน 313,831,156 หน่วย เพื่อจัดสรรให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทตามสัดส่วนการถือหุ้น โดยไม่คิดมูลค่า 0 บาท โดยมีอัตราการจัดสรรเท่ากับ 17 หุ้นสามัญต่อ 1 หน่วยใบสำคัญแสดงสิทธิ ส่วนที่เหลือจำนวนไม่เกิน 8 ล้านหุ้น ใช้รองรับการปรับอัตราการใช้สิทธิของใบสำคัญแสดงสิทธิ MINT Warrant 6 เนื่องจากการเสนอขายหุ้นสามัญที่ออกใหม่ในการเสนอขายหุ้น Right Offering ในราคาที่ต่ำกว่า90% ของราคาตลาด ตามข้อกำหนดว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ของผู้ออกใบสำคัญแสดงสิทธิ และผู้ถือใบสำคัญแสดงสิทธิที่จะซื้อหุ้นของบริษัทไมเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ครั้งที่ 6 หรือ MINT Warrant 6นอกจากนี้บอร์ดมินได้อนุมัติให้นำเสนอต่อที่ประชุมผู้สามัญผู้ถือหุ้น เพื่อพิจารณาการออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 25,000 ล้านบาท หรือจำนวนเทียบเท่าในสกุลเงินอื่น มาต่อที่ AQUA พอใจในภาพรวมธุรกิจไตรมาสที่ 1 ปี 63 มีกำไร 64.88 ล้านบาท แม้สื่อนอกบ้านจะได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิด -19 นายอารักษ์ราชบริหารกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท AQUA คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือ AQUA เปิดเผยว่าภาพรวมทั้ง 4 ประเภทธุรกิจของบริษัทยังคงให้ผลประกอบการที่น่าพอใจแม้สื่อนอกบ้านจะถูกกระทบโดยตรงจากโรคระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสที่ 1 ปี 63 ทำให้อัตราการเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามที่เป้าหมายที่วางไว้โดยบริษัทรายงานงบการเงินระหว่างกาลสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2563 ปรากฏกำไรสุทธิจากงบการเงินรวมจำนวน 64.88 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนร้อยละ 30 จากการลดลงของกำไรจากธุรกิจสื่อนอกบ้านและรายได้อื่นๆอีกทั้งส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมคือบริษัท Eagle Power Group จำกัดมหาชนหรือ EP ก็ถูกผลกระทบจากการอ่อนตัวของค่าเงินบาทเกือบร้อยละ 10 ซึ่งคาดว่าสถานการณ์การเงินบาทจะฟื้นตัวในไตรมาสที่ 2 แต่ในส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนยังคงสามารถทำผลกำไรเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเล็กน้อยทั้งนี้ในส่วนของรายได้ด้านธุรกิจสื่อป้ายโฆษณาประเภทสแตติกยังทำรายได้อย่างโดดเด่นค่ะในจำนวน 107.91 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 16.56 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 18.13 จากปีก่อนในขณะที่ป้าย LED ทำรายได้รวม 82.18 ล้านลดลง 11.05 ล้านบาทหรือร้อยละ 11.85 จากปีก่อนและ AUSTIN ASSET LIMITED ปาดหุ้น PRM ออก 4.4644% เหลือติดมือ 3.8759% สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัทพริมามารินจำกัดมหาชนหรือ PRM โดย AUSTIN ASSET LIMITED ซึ่งเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายคิดเป็น 4.4644% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการจำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น 3.8759% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายของกลุ่มคิดเป็น 4.4644% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการจำหน่ายคิดเป็น 65.5959 ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11:30 น.วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ